บอกทอดเหมือนน้ำไป
โรยพริกเหรอคะนี่
วิ่งยอ
อืม มีข้าวเหนียวบ่คะ
ก็หน่อย
มีข้าวเหนียวไหม
มีจ้ามีจ้า
เอาข้าวเหนียวให้นะคะ30 บาท โอ้อันนี้ปลาดุกโรย
ทอดเหมือนน้ำไป
โรยพริกเหรอคะนี่
วิ่งยอ
กินเลยกับแม่ก็
ไม่ใช่พริกค่ะข้าวคั่ว
ไม่อันเนี้ยมันแดงอ่ะ
ข้าวเหนียว
ใส่
โรยอะไร
สีผสมอาหาร
อ๋อ
มันเป็นหมักปลาร้าหมักข้าวคั่ว
อ๋อ
มันเละ
ยังว่าทำไมมันแดงอันนี้ไม่แดงอะนะ
อันนั้นปลาดุก
เอาข้าวเหนียว30ค่ะ
ปลาดุกธรรมดา
อืม
อันนี้เขาทำแบบหมักข้าวคั่ว
จ้ะอ๋อ
ใส่สีผสมอาหาร
อันนี้
อันนี้แกงหน่อไม้เปลือกหน่อไม้สด
แกง ถุงเท่าไหร่คะ
30
จ้ะ อันนี้
อันนี้ต้มยำขาหมู
ต้มยำขาหมูผักลวก
กระดูกหมู
ค่ะ อันนั้นอะไร ไก่สุกยัง
อันนั้นก็เอาแล้วจ้ะ
เอาคอแล้วเหรอ
หมูส้ม
หมูส้มห่อหมกหมูส้ม
อันนี้ห่อหมกหมูส้ม
ไข่ปลาลูก
ไข่ปลา
ย่างย่างอยู่แต่มันก็สุกแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ อ๋อ อันนี้หมักด้วยปลาร้าลองชิมไหมคะทุกคน เดี๋ยวหนูดูก่อน พอไหม พออยู่หรอ พอไหมคะ อันนี้หมักข้าวคั่ว แล้วก็พริก อะไรเงี้ย ปลาร้าข้าวคั่ว
ปลาร้าปลาดุก
อันนี้แบบไม่หมักแกบอก อันนี้คอยเอา อันนี้อะไร ผักลวกเหรอคะ
จ้าผัก
อ๋อ ไม่เอาใช่ไหมเราเอาอะไรอีก เอาไหมนี่ จ้ะ เอาแค่นั้นแหละค่ะ ทุกคน 60จ้า มาค่ะทุกคน โอ้รถคันบักใหญ่เลย มาเอา มาเบิ่งกับเขาร้านนี้เพิ่นมาถอดพวงไว้ อันนี้ผัด
ทอดเขียด
ฮะทอดเขียด ทอดเขียดน่าทานมากค่ะ
เจียวก็มีนะ
เอาไหมล่ะ ปลาทูก็มีเนาะ
เจียวกับ
เหลือตัวสุดท้ายเขียดทอด
ปิ้งตับ
มันมีกบด้วยแหละ
ปิ้งตับ
หมดแล้วแจ่วจ้ะ
เอาอย่างไร
แจ่วถุงเท่าไหร่คะ เอาถุงหนึ่งค่ะเขียด25ทอดเขียดทุกคน เดี๋ยวดูนี่ก่อน อันนี้กับข้าวไทยๆ กาแฟเราแต่เสียบแล้วเราซื้อมาแต่ใส่วะ <laughs> กาแฟ ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ไก่ย่าง
เจียว
เอาปลาทูไหมหรืออะไร
โอเคโอเค
ไม้เท่าไหร่คะเนี่ย
35พี่
เอาไหมเอานี้เนาะอันนี้
ปลาทูได้ไหม
ปลาทูเท่าไหร่คะ
30
ปลาทู30ไก่เอาแค่นั้นล่ะค่ะเท่าไหร่ยังแม่ต่ออยู่หันว่าหันนะ
อะไรยังไง
จับ
จะผมรู้ไง
อันนี้ร้อนๆเลยอ่ะ5 บาทเหรอคะ
ดำก็5 บาท
อืม จ้ะ
เอาพี่
เอาไปไว้
10 20 20 35 55จ้ะ
ค่ะ อันนั้น
อะไร อะไรดี
อันนี้ตับหมูเอาไหม กินเลยไหม ไม่เอาเหรอ พอแล้วนะ
กินตับหมู
กลับมาแล้วค่ะทุกคน กับข้าวที่ได้ อันนี้เขาบอกว่าหมกหรือแกงนี่แหละ แกงหน่อไม้ใส่หมูนะคะทุกคน หน่อไม้สด 30 บาท อันนี้หมกปิ้งส้ม ปิ้งส้มหมู 25 เป็น 55 แล้วพี่น้อง ข้าวเหนียว 30 55 ข้าวเหนียว 30 เป็น 85 บาท แล้วก็ไปซื้ออีกร้านหนึ่งค่ะพี่น้อง ไปได้แจ่ว แจ่ว 10 บาท ไก่ย่าง 35 บาท เป็นปีกนะคะทุกคน ไก่ย่างแบบนี้แบบสมัยเก่าเนี่ย <laughs> แล้วก็ข้าวเหนียว 10 บาทค่ะ น้องขายมันถุง ขายถุง 5 ถุง 5 ก็พอกินของน้องอยู่พี่น้อง คนละร้านนะคะพี่น้องจ๋า ร้านนี้ได้ข้าวเหนียว ได้ปิ้งไก่ ได้แจ่ว ของมักพ่อใหญ่อ๋อย 35 45 55 เป็น 55 บาทร้านนี้ ร้านนี้ 85 พี่น้อง เป็นหยังคือซื้อข้าวหลายแท้วะติ กินเทิงเช้าเทิงเที่ยงค่ะพี่น้อง ขี้คร้านไปหาอันซื้อแนวอยู่แนวกินอีกค่ะนะคะ <laughs> โอ้ มื้อนี้ได้แจ่วแล้ว ได้แนวถืกใจพ่อใหญ่อ๋อยแล้วพี่น้อง กับข้าวเหนียว มันจั่งอยู่ท้องเนาะพี่น้อง กินข้าวเจ้าข่อยบ่อยู่ท้อง ข่อยหิวดุ เช้านี้เราก็อยู่ที่สุรินทร์เหมือนเดิมนะคะทุกคน เพิ่งลงของเสร็จหว่างโมงกว่าๆ นี่แหละค่ะ โมง 7 โมงกว่าๆ เนาะ กะคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจช่องยายติ๊กกับตาอ๋อยเนาะค่ะเนาะ ฝากติดตามรับชมแหน่เด้อค่ะ ว่ายายติ๊กกับตาอ๋อยสิไปจังหวัดใดอีกเนาะพี่น้อง สิไปโผล่อยู่ไส <laughs> เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ